สวัสดีครับผม มาครับกินของกันครับเช่นเคยครับมื้อนี้ พอดี เอฟ ซี มาเยี่ยมมายามมื้อเช้านี่ เป็น เป็นตำรวจนายเป็นตำรวจครับ อ่ามาจากขอนแก่น ครับเพิ่นก็พาไปกินข้าวมื้อเช้านี่กินเหลือ ก็เลยมากินเที่ยงครับเพิ่นให้ห่อมาไว้กินเที่ยงกินบ่หมดปลาเผา ตัวนี้ นี่ครับปลาเผา อันนี้อันนี้ก็ต้มไก่ครับต้มไก่ต้มไก่บ้าน ต้มไก่บ้านซื้อผมซื้อมาจากขอนแก่นวัน <coughs> บ่แม่นว่า ซื้อสำเร็จมาเทใส่ถ้วยครับซื้อตัวมันมาเลยเอามาต้มครับ <coughs> ต้มกินอยู่บ้าน ต้มไก่บ้าน ปลานี่ยังกินบ่หมดแต่มื้อเช้า เอฟ ซี พาเลี้ยงเขามื้อเช้ากินบ่หมดเลยจงไว้ได้กินมื้อสวย ก็เลยว่าห่อมากินบ้านว่าซั่น กินบ่หมดห่อไว้ ก็เลยห่อไว้ได้กินบ้าน ว้า อืม ฮ้อนอืม มื้อเช้ามันส่งเย็นๆอยู่ ตกเที่ยงมา ช่วงบ่ายๆโมงมาฮ้อนครับ มื้อนี้ บ่ค่อยมีคนมาเยี่ยมมายามมื้อนี้ ว่าจะหาขี่รถเล่นข้างนอกอยู่ เบื่อแล้ว <coughs> เฮ้ยมีอยู่มื้อเช้ามันก็มี <coughs> เช้าวันนี้เขาจะมีสองสองกลุ่ม มาเยี่ยมมายาม บัดนี้ช่วง ใกล้เที่ยงมาแล้วก็ ช่วงเที่ยงแล้วก็เริ่มเงียบแล้วครับบัดบ่มีคนมา ตกช่วงบ่ายนี่ บ่มีคนมาเยี่ยมมายามแล้ว ว่าจะไปหาเล่นข้างนอกอยู่ครับ ปลาเผา เมนู ปลาเผาบ่มีข้าวปุ้น นะครับ บ่มีอั่น ไอ้ น้ำจิ้มครับ กินแบบธรรมดาเลย มื้อเช้าผมพาเลาไปกินอยู่นี่ครับ พาเลาผมพาเลาไปกินอยู่ร้านอยู่ปากทางฮีบ้านผมนี่แหละ ร้านน้องแก้ม มันก็เลี้ยงตำบักหุ่งปลาเผาครับ อั่นปิ้งไส้กรอก ต้มไก่นี่ เฮ็ดแต่มื้อคืนนี่ เมื่อวาน เมื่อวานก็เป็นอากาศก็ส่ำนี้แหละครับเมื่อวาน ครับ เป็นหนังฮ้อนคือกัน แต่ว่าช่วงเช้าอะตอนยามมื้อแลงมามันอากาศพอดีครับ ผมบ่ต้องไปเปิดพัดลมยาก เมื่อวานอยู่บ้านก็เบื่อ บ่ค่อยมีคนมาเยี่ยมมายามเอ้ย มาหาขี่รถเล่นข้างนอกครับเปิดหูเปิดตา ไปขอนแก่นเมื่อวานนี่ไปนั่งกินข้าวปุ้นอยู่ อยู่ร้านขนมกินกู้ทองครับ ว่านนี่ ทางเข้าขอนแก่น บางคนอยากฟัง อยากฟังเรื่อง เรื่องอัน ประวัติที่ไปที่มาของพ่อผม บางคนเลยตวนครับเพิ่นว่าผม พ่อแม่บ่มี ตายหมด เพิ่นอยากฟังนะครับเพิ่นคอมเมนต์มาอยากฟัง อยากฟังเรื่องราวของเราถึงประวัติที่ไปที่มา ผมก็อยากเว้าให้ฟังอยู่แต่ว่า ผมบ่เว้าถึง คนอื่นนะครับเว้าแต่ถึงแต่ผมแหละซุมื้อนี้ บ่ได้เว้าถึงผู้นั้นผู้นี้ ผมก็บ่กล้าไปเว้าถึงผู้นั้นผู้นี้ดอกแต่ว่าผมเว้าเฉพาะในครอบครัวของผม พ่อแม่ผมผมก็เว้าให้ฟังน้อง บางคนถามคือกันเด้ว่ามีน้องบ่ผมก็เคยมีน้องอยู่ แต่ว่าน้องผมตายแต่น้อย คือว่าแม่ผมเป็นโรคเบาหวาน ออกลูกมาก็ตายแต่สมัยเป็นเด็กน้อยทารกน่ะลูกแม่ยิงที่จริงก็สิมีสองคนล่ะ แม่ผมน่ะมีลูกสองคนผมเป็นผู้ใหญ่หมู่ นะครับเป็นอ้ายหมู่แต่ว่าน้องผมอะ เป็นแม่ยิง แต่ว่าคันมีชีวิตอยู่ซุมื้อก็สิใหญ่เป็นสาวแล้ว ใหญ่คักแล้ว น้องผมนี่สิมันเกิดรุ่นผมประมาณอย่างได้ ก็สิบ่กี่ปีครับสิแม่น ถ้าผมจำได้เดะ แม่ผมออกลูกคนที่สองมานี่ ก็ช่วงที่ผมเรียนอยู่ประมาณปสิเป็นปประมาณปสามอ่ะปสามปสองปสามปสี่ประมาณนี้ เกือบสิขึ้นปห้า
เจ๊ เจ๊ได้กินน้ำมั้ย
ฮะ
ได้ปะ
ฮะ
ซื้อต่อปะ
บ่ ชาวบ้านครับที่เรากายไปกายมา ถามผม เจ้าของมาขายผมผมเลยบ่กล้าซื้อ ประเภทอัน ประวัติที่ไปที่มาแม่ผมนี่มีลูกสองคน แต่ผมเนี่ย สู้ชีวิตมากครับเพราะว่าพ่อแม่ตายเลี้ยง ตัวเจ้าของมาตลอด ถามว่าพ่อแม่มันจนบ่ จนเหมือนกันนะครับ พ่อผมก็แล่นรถสำล้อ ขับรถสำล้อรับจ้าง แต่เขาก็ได้เงินมา ก็บ่พอสิเลี้ยง เมียเลี้ยงลูกได้กุ้มปากกุ้มท้องเพิ่นได้มื้อละร้อยสองร้อยเพิ่นก็เอา ยามมื้อเช้าไปแล่นรถมาจอดอยู่ปากทาง ขับรถสำล้อรับจ้าง เวลาคนหยัง สิขึ้นรถบัสออกมาสิไปขอนแก่น ก็ต้องผ่านปากทางฮีบ้านเกิดผมเด้ เส้นทางแถวนี้ก่อนสิไปฮอดขอนแก่น เพิ่นก็สิไปดัก ท่าคนอยู่ท่าผู้โดยสารอยู่ ปากทางเนี่ย อยู่แถวๆนี้นะครับ มันจะมีศาลาหน่อย ศาลาที่เขาเจ้าถ่ารถเมล์ ถ่ารถบัส <coughs> สำหรับคนใดดิ ออกมาจากขอนแก่น เขาเจ้าก็ สิกลับมาบ้านเนาะแถวๆนี้ เจ้าก็ลงรถเมล์ลงรถบัสมาเขาเจ้าก็ขึ้นรถสามล้อ เขาเจ้าก็ขึ้นรถสามล้อรับจ้างไปให้ไปส่งฮอดบ้านเนาะแถวบ้านแก่บ้านซา บ้านหนองหน่วยแถวๆนี้ พ่อผมก็แล่นรถสามล้อรับจ้างก็พอได้เงินอยู่ ช่วงว่าเจ้ากลับมาบ้านช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่ ก็เพิ่นไปเกือบซุมื้อ ขับรถสามล้อรับจ้างซุมื้อ แต่ว่าซุมื้อนี้มันบ่ค่อยมีคนขับหรอกครับอยู่ปากทางบ้านผม คนขึ้นรถเมล์รถบัส มาลงแถวๆนี้เขาเจ้าก็มีแต่โทรบอกญาติมารับเอาเลย ขี่รถมอไซค์มารับเอา บ่ได้ขึ้นสามล้อรับจ้างยากซุมื้อนี้มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็บ่มีคนขับแล้วซุมื้อนี้ เงียบตื้อๆ เขาเจ้าว่า มีแต่คนเขาเจ้าโทรบอกพี่น้องมารับ ขี่รถออกมารับอยู่พี้เลย สามล้อรับจ้างนี่ขับง่ายครับ เพราะว่ามัน มันมีใบขออนุญาตก็ขับได้สมัยแต่กี้ แต่พ่อผมแต่กี้เลาขาย บักแตงโมเลาก็ขายตั่ว ผมว่าเลาสิซื้อแตงโมมาแต่ปากทางเขื่อน เลาเอาไปขายมันมันเอาไปขายดอกอย่างหนึ่งเลา ขายเลาก็ขายเอาไปแลกข้าวแลกข้าวสาร มาเลี้ยงผม ซุมบักแตงโมพวกบักแตงนะครับ ที่เขาเจ้าอั่น เอามาเฮ็ดของของหวานน่ะบักแตงโมก็เอามาผ่ากินได้ เลาสิไปรับมาแต่พู้นปากทางเขื่อนน่ะแถวโคกดอนหันน่ะ แถวปากทางเขื่อนลำปาวบ้านผมเนี่ยแถวกาฬสินธุ์บ้านผมมีแตงโมขายหลาย แตงโมกล่องโจโกบอยู่มาแต่ทางสกลก็มีเดะ เขาเจ้ามาขายนี่เป็นกล่องโจโกบอยู่ แถวสกลนครเขาเจ้าปลูกหลายอยู่